ไม่ติดอ่ะ อ๋อติดแล้วสวัสดีครับ ก็ผมมารีวิว Minecraft ให้น้องในเครื่องน้อง เป็น Minecraft เวอร์ชันใหม่ล่าสุดของโทรศัพท์ฮะ ดีกว่าของในคอมอีก2 เท่าอ่ะ แล้วก็จะมี Minecraft เวอร์ชันใหม่ที่จะมีนกแก้วเข้ามาด้วยนะ เดือนสิงหาคมนี้ นี่เวอร์ชันใหม่ของ ในโทรศัพท์ตอนนี้ก็ <coughs> ให้อัปเดตมี เจ้าตัวนี้ฮะลามะ ขี่ได้ แล้วก็ มี นะ ไอ้นี่มา ไอ้นี่พ่อมดโรคจิตแล้ว แล้วก็ ใช่ไหม อ๋อ ตัวแรกที่ผมเสกมาคือ ตัวนี้ เป็นตัวโรคจิต ส่วนตัวนี้เป็นบอส ใช่ มันเป็นบอส ก็เวอร์ชันนี้มีของมาใหม่มากมาย เช่นบล็อกนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวนะ เห็นได้ข่าวว่า มีนี่เอไลจ้า เตียงสีรุ้ง sugar ไอ้นี่ sugar chest sugar block นั่นแหละประมาณนั้น ว้าว นี่บล็อกอะไรเนี่ย อาจจะเป็น mod ที่น้องผมลงไว้ผมไม่รู้ ชาได้ลง mod อะไรไปปะ
ไม่ได้ลง
อ๋อมีบล็อกอะไรพวกนี้มา
ก็มันมีไงมันมี
อ๋อช่างมันพอ ก็คนแก่ อันนี้ฮะ Lighting block ปุ๊คือยังไงวะ อ๋อบล็อกเรืองแสง ใช่ปะ ทดสอบ อ๋อ เป็นบล็อกที่ต้องวางในน้ำแล้วถึงจะสวย มีของอะไรมาใหม่ อ๋อ แล้วก็มี อันนี้มีอยู่แล้ว อะไรมาใหม่ผมก็ไม่รู้นะ ก็อาจจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะ นี่ ก็สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับ